สิ่งที่หลายๆคนกังวลที่สุดก็คือเรื่องแบตเตอรี่
ใช่มันเกิดคำถามเพราะตอนนั้นเราเคยคุยกันเรื่องนี้ว่าเฮ้ยแต่ละปีเนี่ยค่าแบตเตอรี่มันจะน้อยลงเรื่อยๆและถ้าเกิดคนที่ใช้รถไม่ได้เยอะมูลค่าแบตเตอรี่ก็ยังคงคิดตามโครงสร้างนะมันจะโอเคเหรอวะ
ใช่ เขาจะให้ส่วนลดพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละคนซึ่งถ้าใครแบบขับดีๆเลยนะเผลอๆก็จะได้เนี่ยส่วนลด40บวก40
เริ่มใช้แล้วประกันรถ EV แบบใหม่จะถูกลงหรือแพงขึ้น 5 ข้อต้องรู้ดูยังไงให้คุ้มและครอบคลุมเดี๋ยวคลิปนี้พามาหาคำตอบกันครับ โยสวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับตอนนี้นะจะไปคุยเรื่องเกี่ยวกับประกันนะพอดีจะต้องต่อประกันปีที่2พอดีนะครับของรถ Tesla คันนี้เพิ่งรู้ว่ามีการบังคับใช้ประกันแบบใหม่แล้วนะเมื่อวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะครับพูดง่ายๆถ้าจะซื้อจะเป็นประกันรูปแบบใหม่นะของรถ EV โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะเห็นเขาบอกว่าทางประกันเองเนี่ยก็เจอปัญหานะทั้งฝั่งตัวประกันและผู้ใช้นะครับประกันแบบใหม่เนี่ยที่จะต่อเนี่ยผมก็มีคำถามอยู่ว่าเฮ้ยมันมีการคิดมูลค่าค่าเสื่อมแบตเตอรี่เนี่ยหายไปปีละ 10% เอ้าแล้วอย่างนี้จะทำยังไงมันจะคุ้มไหมเห็นบอกมีส่วนลดการขับดีด้วยท้ายที่สุดแล้วประกันรถ EV แบบใหม่จะจ่ายแพงขึ้นหรือจ่ายถูกลงกันแน่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับกูรูกันครับ เติ้ลพี่ถามหน่อยดิ
ครับ
อย่างตัวประกันรถ EV อ่ะพอดีพี่จะต่อปีที่ 2นะของตัวรถ
ครับ
Tesla เนี่ยอยากรู้ว่ามันต่างจากของเดิมแค่ไหน
ได้ก็เดี๋ยววันนี้สรุปมาให้แบบ5ข้อแล้วกันคือเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับเป็นสิ่งที่หลายๆคนกังวลที่สุดก็คือเรื่องแบตเตอรี่
อ่ะ ใช่
นะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีการเรียกว่ากำหนดความคุ้มครองในปีแต่ละปีที่ผ่านไป
ใช่มันเกิดคำถามเพราะตอนนั้นเราเคยคุยกันเรื่องนี้ว่า
ใช่เคยคุยกันไปแล้ว
เฮ้ยแต่ละปีเนี่ยค่าแบตเตอรี่มันจะน้อยลงเรื่อยๆปีละ 10% ซึ่งพี่ก็ถาม
ใช่
question mark กลับไปว่า
อืม
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดคนที่ใช้รถไม่ได้เยอะ
อืม
ใช้รถไม่ถึงปีนึงไม่ถึง 20,000 โล
อืม
แล้วก็มูลค่าแบตเตอรี่ก็ยังคงคิดตามโครงสร้างนะก็คือลดปีละ 10% มันจะโอเคเหรอวะ
เริ่มจากไอ้เกณฑ์ที่เขาตั้งมาก่อนแล้วกัน
อ่า
ไอ้10%เนี่ยเขาไม่ได้ดูจากเรื่องของการใช้งานเยอะใช้งานน้อย
อ่า
จริงๆมันเป็นเขาดูว่าเป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่ง
อะไหล่ชิ้นหนึ่ง
คือแบตเตอรี่ชิ้นหนึ่งเนี่ยเวลาปีผ่านไปเนี่ยจริงๆบางทีราคามันอาจจะลดลงถ้าเป็นมือสอง
อ่า
อาจจะตอนนี้มันยังไม่มีมือสองทีนี้ไอ้เกณฑ์นี้ที่เขาจะตั้งขึ้นมาเนี่ยมันตั้งเพื่อให้มีเกณฑ์เพื่อให้มี อะไรเรียกว่าเป็นมาตรฐาน
อ่า
ขึ้นมา
คือก่อนหน้านี้ไม่มีเกณฑ์
ก่อนหน้านี้ไม่มี
แล้วมันมีผลยังไงอ่ะ
เอาตีเทียบกับรถน้ำมันแล้วกันสมมติรถน้ำมันอ่ะเวลามันต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์สมมติชนมันต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ใช้รถมาหลายๆปีแล้วอ่ะเวลาเขาเอาเครื่องยนต์มาเปลี่ยนให้เขาไม่ได้เอาเครื่องยนต์ใหม่มาเปลี่ยนให้นะ
อ่า อืม อืมอืม อ่า
เขาเอาเครื่องยนต์เก่ามือสองที่สภาพใกล้เคียงกับอายุรถมาเปลี่ยนให้ทีนี้พอเป็นรถไฟฟ้าแบตเตอรี่มันก็คล้ายๆเครื่องยนต์เนาะเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุด
อืม เป็นชิ้นส่วนเสื่อมสภาพได้
มันไม่มีมือสองตอนนี้มันไม่มีมือสองมาเปลี่ยนให้ในสภาพใกล้เคียงกัน
อ่า
ทีเนี้ยเวลาประกันเขาจะคำนวณเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีไอ้มาตรฐานตรงนี้เนี่ยประกันเขาอาจจะคำนวณเป็นเท่าไหร่ก็ได้
คือตามหลักประกันคือเขาต้องซ่อมให้รถกลับไปสภาพเหมือนก่อนชน
ใช่หลักประกันคือซ่อมให้กลับมาสภาพเหมือนก่อนชนไม่ได้ซ่อมให้เหมือนใหม่นะ
อ่ะ อ่าโอเคโอเคโอเคget
ไม่ใช่
point
ทีเนี้ยไอ้แบตเตอรี่เนี่ยพอเขามาตั้งมาตรงเนี้ยมันทำให้เรียกว่ามีเกณฑ์มาตรฐานที่จะประกันจะต้องจ่ายตามนั้น
อืม อืม
ถ้าสมมติไม่ได้ตั้งเกณฑ์เนี้ยประกันอาจจะจ่ายสมมติปีที่2ประกันอาจจะบอกว่าฉันจ่าย 70% ก็ได้
อ่ะและส่วนที่เหลือ
ส่วนที่เหลือคนใช้ก็ต้องออกไง
ออกก็ต้องจ่ายเพื่อให้ได้แบตลูกใหม่
คนใช้ก็ต้องใช่ใช่
อ๋อ
คือไอ้เกณฑ์นี้มันบอกว่าปีที่2เหลือ 90% ใช่ไหมปีที่3เหลือ 80% ใช่ป่ะ
เออ อ่า
แต่ว่าถ้าสมมติไม่มีเกณฑ์เนี้ยปีที่2ประกันอาจจะกูจ่าย 50% ก็ได้
อ่าอ๋อก็คือมีโครงสร้าง
มีโครงสร้างมีมาตรฐานให้มีอะไรมายึดถือ
อ่า อืม อ่าถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มี
ใช่
อ่าอันนี้คือเรื่องของแบตเตอรี่อ่ะแล้วอย่างนี้คำถามว่าพออย่างนี้พี่ปีที่2อย่าง Tesla เนี่ยปีที่2แสดงว่ามูลค่าแบตเตอรี่พี่ก็จะหายไป10%
ครับ ถูกต้อง
ถ้าพี่อยากจะต้องการให้มันกลับมาใหม่100%อันนี้คือจะต้องยังไง
โอเคก่อนที่จะไปเรื่องของกลับมาใหม่ 100% เล่าก่อนว่ามูลค่าแบตเตอรี่ที่ลดลง 10% เนี่ยใช้ในกรณีเดียวนะคือกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะ
อ่า อ๋อ
ถ้าสมมติแบตเตอรี่พี่มันซ่อมได้อะประกันซ่อมให้เต็มเราไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะ
อืม อ่าโอเค
ทีนี้ตอบคำถามพี่อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของสมมติถ้าเราอยากจะให้เขาคุ้มครอง 100% ในปีที่2
อืม
3 4 5เราสามารถซื้อความคุ้มครองเพิ่มได้
ซื้อได้แพงไหม
ซื้อได้ ไม่แพงมันคือแสนละ170ถึง500 บาท
ก็คือส่วนต่างที่หายไป10%เราก็คือซื้อเพิ่มเอา
ใช่คือเขาจะคำนวณอย่างนี้สมมติแบตเตอรี่ราคาล้านหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมปีที่2เนี่ยแบตเตอรี่เขาจะจ่าย 900,000 บาท
อ่า
คือ 90%
ครับ
ใช่ไหมเท่ากับมูลค่าหายไป 100,000 บาท
อืม
ไอ้ 100,000 บาทตรงนี้แหละที่เราต้องซื้อความคุ้มครองเพิ่ม
ก็คือกรมธรรม์เท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าอยากจะซื้อให้แบตเตอรี่สภาพเดิมก็ต้องบวกไปอีก170ถึง500
ใช่
พูดง่ายๆจ่ายหลักร้อยเพื่อคุ้มครองหลักแสน
ใช่
อ่า
เพิ่มเติมนิดนึงก็คือ170ถึง500เนี่ยแล้วแต่บริษัทประกัน
อ่า
ว่าเขาจะเรทไหน
ไทยหลาย rate เท่าไหร่แต่
ต่ำสุดคือ170สูงสุดคือ500
อ่าโอเคเพื่อจะได้เข้าใจอ่ะและข้ออื่นๆอีกสี่ข้อมีอะไรที่ต้องรู้อีก
ครับ คือข้อ2 3 4เนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อมกันแล้วเพราะว่ามันจะส่งต่อถึงกัน
อ่ะ อ่ะ
เริ่มจากข้อ2ก่อนข้อ2นี่คือการเรื่องของระบุผู้ขับขี่ซึ่งเป็นศัพท์ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วกับรถน้ำมันคือรถน้ำมันเมื่อก่อนการระบุผู้ขับขี่เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น
อืม
option การสมัครใจอยากจะระบุก็ได้
อืม อืม
ไม่ระบุก็ได้แต่ถ้าระบุได้ส่วนลดนะ
อ๋อ
เมื่อก่อนนะนี่รถน้ำมันนะซึ่งระบุผู้ขับขี่เนี่ยสูงสุดเมื่อก่อนได้2คนแต่พอเปลี่ยนมาเป็นรถ
อืม
EV แล้วเกณฑ์ใหม่ตัวนี้แล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นการบังคับ
บังคับเลย
ให้ระบุผู้ขับขี่
อ่าได้กี่คนอ่ะ
ได้สูงสุด5คน
5คนนี่ก็คือครอบคลุมครอบครัวเลยนั่นหมายความว่าถ้าสมมติพี่จะต้องต่อกรมธรรม์ซื้อประกันปีที่2พี่ก็ต้องเอาชื่อคนในครอบครัวที่ว่าจะใช้รถคันนี้ยื่นเข้าไปเพื่อซื้อประกันด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหก็แอบยุ่งยากกันนะ
ก็นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าคือความยุ่งยากนี้แลกมาด้วยข้อ3ก็คือส่วนลดเขาจะให้ส่วนลดพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละคน
อ่า อืม
ทำให้เราจ่ายเบี้ยประกันถูกลง
อ่า
นะครับซึ่งเมื่อกี้ข้อ2คือระบุผู้ขับขี่เนาะ
อ่ะ
ข้อ3คือการให้ส่วนลดพฤติกรรมการขับขี่
ให้ยัง
ที่มาจากไอการระบุนี่แหละ
ให้ยังไงอ่ะ
คือเขาจะเก็บประวัติการขับ
อืม
ของแต่ละคน5คนเนี่ย
ว่าเคยเคลมไหมเหรอเคยชนไหม
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่ามีการชนแบบเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายประมาทเรียกว่าเสียประวัติแล้วกันเสียประวัติก็คือไม่ได้ส่วนลดแต่ว่าก็ไม่มีส่วนเพิ่มนะแค่ไม่ได้ส่วนลดซึ่งใน5คนสมมุติพี่เวลระบุผู้ขับขี่5คนต่อ1คันสมมติ
อืม
Tesla พี่เนี่ย
อ่า
ระบุ5คนคนนึงได้ส่วนลดอยู่ 20% 30% 40% เขาจะยึดจากส่วนลดที่น้อยที่สุด
อ่า สูงสุดเท่าไหร่ส่วนลด
สูงสุดคือ 40%
40แล้วปีละเท่าไหร่เวลาลดอ่ะ
เวลาได้ส่วนลดใช่ไหมส่วนลดเนี่ยก็คือ
ส่วนลดอ่ะ
10% 20% 30% แล้วก็ 40% 4 ปี
อ่าโอเคก็คือถ้ามีคนสักคนขับแย่ก็
จะ
คิดตามเรทนั้นก็คือให้ส่วนลดต่ำสุด
ใช่ก็คือ ใช่
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่ไม่อยู่ในรายชื่อล่ะไปขับรถแล้วชน
ชนด้วยเนาะถ้าไม่ชนไม่เป็นไรนะถ้าไม่ชนก็ขับได้ปกติแต่ถ้าชนแล้วเป็นฝ่ายถูกไม่เป็นไรเหมือนกัน
อ่า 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 อ่า
นะชนแล้วเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายประมาทจะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกคือจ่ายก่อน 6,000 บาทก่อนที่ประกันจะเคลมให้
อืมเหมือนค่า accept อะไรอย่างงี้ป่ะ
ประกันยังเคลมให้นะแต่ต้องจ่ายเงินก่อน
อ่า อ่า
6,000 บาท
แล้วมันจะไม่ส่งผลกับไอ้คนที่ register ไม่ส่งผลอยู่ใช่ไหม
ไม่ส่งผลเพราะว่าคนที่ชนคือคนที่อยู่นอก
ก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนเครดิตบูโรคิดรายบุคคล
คล้ายๆ เขาอาจจะเรียกว่า insurance bureau
อ่าก็คือประวัตินะจะตามเราไปมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเวลาเราซื้อประกันเนี่ยคือถ้าเราเปลี่ยนเจ้า
อืม
เขาก็จะไม่เปิดประวัติแล้วก็เหมือนเราซื้อ reset ใหม่แต่นี่คือติดตามหลอกหลอนไปด้วย
ใช่ ใช่เขาแชร์ข้อมูลถึงกันแหละแต่ว่าอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์ของคนใช้อยู่เพราะว่าถ้าเกิดประวัติไม่ดีอ่ะคือมันไม่ได้มีส่วนเสียอะไรไม่ต้องจ่ายเพิ่มอ่ะ
อืม อืม ไม่ได้ลงโทษ
แต่ถ้าประวัติดีอ่ะย้ายไปก็ยังได้ส่วนลดอยู่
อ่ะอันนี้เห็นด้วยนะเพราะว่าวันนี้เราจ่ายเบี้ยประกันตามค่าเฉลี่ยของการขับขี่ส่วนใหญ่
อืม
คนขับดีก็รู้สึกว่าไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรเลยถูกไหม
ใช่
โอเคอันนี้คือข้อที่2คือระบุผู้ขับขี่ข้อที่3ส่วนลดตามพฤติกรรมการขับขี่
ใช่
และข้อที่4ล่ะ
คือข้อ3เนี่ยบอกก่อนว่าส่วนลดสูงสุด 40% เนาะ
อ่า
ข้อ4เนี่ยก็จะมีส่วนลดให้อีกเรียกว่าส่วนลดประวัติดีสูงสุดอีก 40%
อันนี้มันก็ไม่ซ้ำกับข้อ3อ่ะ
แยกกันส่วนลดพฤติกรรมการขับขี่ที่ให้ตามคน
อ่า นี่ให้คน
นะข้อ4เนี่ยส่วนลดประวัติดีให้ตามรถ
อ๋อติดที่รถ
ติดที่รถซึ่งถ้าใครแบบขับดีๆเลยนะ
อ่า
เผลอๆก็จะได้เนี่ยส่วนลด40บวก40ก็คือลดก่อน 40% แล้วก็มาลดอีกที
อ่า
40%
ก็คือ40ทีนึงแล้วก็40ของ60ที่ลดไปแล้ว
ประมาณนั้น
นี่อยากรู้เลยนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเป็นเบี้ยประกัน EV
อืม
แบบใหม่เนี่ยโครงสร้างใหม่ ท้ายที่สุดแล้วเราจะจ่ายสมมติขับดีเลยนะ
อืม
best case เลยไม่เคยชนอะไรต่อเนื่องมา4 ปีต่อเนื่องอยากรู้ว่าเราจะต้องจ่ายเงินมากขึ้นหรือน้อยลงกันแน่คำนวณให้ดูได้ไหม
อืม ได้ครับเดี๋ยวไปคำนวณกันที่ออฟฟิศ
ในส่วนอุปกรณ์การชาร์จรถนั้นตัวประกันจะคุ้มครองเครื่องชาร์จแบบพกพาที่ติดมากับตัวรถณวันที่ซื้อรถยนต์คันเอาประกันภัยด้วยส่วนเครื่องชาร์จรถยนต์แบบส่วนบุคคลหรือ Home Charger ที่ติดตามบ้านจะไม่คุ้มครองแต่สามารถซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมได้ แต่ก่อนจะไปถึงเบี้ยประกันนะขอเอาให้ครบก่อนเรายังติดอีกข้อสุดท้าย
ครับ
นั่นก็คือข้อที่5 ที่บอกว่าต้องรู้นี่คืออะไร
ข้อที่ 5 ข้อที่5เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความคุ้มครองเรื่องของซอฟต์แวร์เพราะว่ารถ EV เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนเป็นมันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
สมาร์ทโฟนวิ่งได้
ครับครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีเกณฑ์ใหม่ออกมาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์
ยังไงฮะ
คือเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยครับเขาจะให้ความคุ้มครองแล้วก็ไม่ให้ความคุ้มครองอะไรบ้างเขาก็บอกมาอย่างนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นการเรียกว่า cyber breach หรือว่าไปลงโปรแกรม jailbreak อะไรก็ตามอย่างเงี้ย
แบบโดนแฮ็กข้อมูล
อ่าอ่า
แล้วรถวิ่งเองอะไรเงี้ยเหมือนในหนัง
ใช่ใช่ใช่
ว่าไม่ได้มาขับเอง
หรือว่าไปลงโปรแกรมแบบเถื่อนอ่ะเหมือน iPhone ไป jailbreak อ่ะเออลงโปรแกรมมัลติมีเดียที่แบบศูนย์ไม่ได้รับรองอย่างเงี้ยแบบนี้แล้วมันทำให้การขับขี่เนี่ยผิดพลาดหรือทำให้เกิดอุบัติเหตุเพราะไอ้เรื่องเนี้ยประกันจะไม่คุ้มครองตรงนี้
อ๋อ
ครับ
และอย่างพวกดัดแปลงรถได้ไหม
ดัดแปลงรถเรื่องของฮาร์ดแวร์ใช่ไหม
อ่า
ถ้าฮาร์ดแวร์เนี่ยสมมุติถ้าเกิดดัดแปลงรถจากศูนย์เลยเนี่ยศูนย์รับรองเนี่ยไม่เป็นไร
อืม
ครับแต่ถ้าไปดัดแปลงเองจากช่างอะไรที่มันไม่ได้รับการรับรอง
อืม
แล้วทำให้มันเสียหายมากขึ้นเวลาเกิดอุบัติเหตุ ประกันอาจจะไม่คุ้มครองหรืออาจจะจ่ายให้แค่บางส่วน
ก็สำหรับใครนะฮะที่จะไปดัดแปลงรถก็ดูดีๆถ้ามันส่งผลกับฟังก์ชันหลักของรถเนาะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ด้วย
ครับ
พูดถึงเคสซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีบางครั้งเนี่ยอย่างก่อนหน้านี้
ครับ
ต้องบอกว่ามีคนออกรถยนต์ไฟฟ้ามา
ครับ
แล้วอยู่ๆรถมันเร่งเองไปชนรถคันหน้า
อืม อืม
ซึ่งเจ้าของรถก็บอกแล้วว่าไม่ได้เหยียบคันเร่งและรถพุ่งไปเองอ่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็ต้องไปเรียกร้องกับทางผู้ผลิตเองโดยประกันก็ไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นประกัน
ครับ
EV อันใหม่เนี่ยเขารับผิดชอบไหม
ใช่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่รับผิดชอบเนาะเพราะว่าถือเป็นความผิดของผู้ผลิตนะครับอันใหม่เนี่ยครับถ้าเขาต้องดูต้นเหตุถ้าต้นเหตุมันเกิดจากความผิดพลาดของผู้ผลิต
อืม
ผิดมาตั้งแต่โรงงานเป็น defect ตั้งแต่โรงงานอันนี้ประกันรับผิดชอบ
อืม คือประกันจะจ่ายให้กับคู่กรณีจ่ายชดเชยไปก่อน
ใช่แล้วประกันเดี๋ยวเขาไปเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ผลิตเอง
แล้ว โอ้อันนี้ถือว่าดีนะเพราะว่าถ้าจะให้คนเจ้าของรถเนี่ยไปเรียกกับผู้ผลิตนะ
อืม
power มันน้อยอ่ะ
ครับ
คนตัวเล็กๆกับบริษัทประกันไปเรียกอ่ะ
อืม
มันมี power มากกว่า
ครับ
นี่บอกเลยนะใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าและกังวลเรื่องนี้นะตอนนี้ประกันครอบคลุมเรื่องของ ตัวรถแล้วนะถ้ามันผิดพลาดจากตัวรถมาโดยเฉพาะเรื่องของซอฟต์แวร์ถ้าเขาตรวจสอบแล้วว่าผิดพลาดจากตัวรถ
จากตัวรถจากผู้ผลิตนะ
แต่แค่ห้ามไปดัดแปลงเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเคลียร์5 ข้อที่ต้องรู้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เราก็มาถึงเวลาคำนวณเบี้ยประกันรถ EV ตามแบบใหม่นะฮะว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยววันนี้จะคำนวณให้ดู2แบบนะครับแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบที่ถูกต้องเป๊ะๆเลยตามหลักของคปภ.และสมาคมประกันวินาศภัยที่เขาออกแบบมาเลยนะครับซึ่งแบบแรกเนี่ยจะมีความปัจจัยเยอะมากๆเลยครับ
อ่ะ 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 อ่ะ
10-20 ตัวเลยส่วนแบบที่2เนี่ยจะแบบให้ง่ายๆคร่าวๆพอนะครับอันนี้เริ่มจากแบบแรกก่อน
อ่ะ แล้วเขาคิดปัจจัยอะไรบ้างฮะในการคำนวณเบี้ย
โอเคคือเวลาเราคำนวณเบี้ยประกันของรถคันหนึ่งอ่ะมันมีปัจจัยอยู่หลายอย่างเนาะยกตัวอย่างอย่างเช่นลักษณะการใช้รถอย่างเช่นว่าถ้าเราใช้ส่วนบุคคลเบี้ยก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่ถ้าเราใช้พาณิชย์เหมือนแท็กซี่หรือว่ารถประจำทางอันนั้นเบี้ยคนละแบบเลยนะ
อืม อ่ะ อ๋อถึงบอกว่าประกัน EV แบบใหม่ที่เราบอกว่ามีการ register ผู้ขับขี่เน้นเฉพาะส่วนบุคคลเท่านั้น
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นรถแบบพาณิชย์อย่างเงี้ยอาจจะมีคนขับหลายคน
อ่า อ่าโอเค
ประมาณนั้นครับ ต่อมานอกจากลักษณะการใช้รถก็จะมีเรื่องของอายุรถยนต์อายุรถยนต์มากขึ้นอายุรถยนต์น้อยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความต่างกันในเรื่องของการออกแบบราคา
อืม อ่า
นะครับจะมีการปรับราคาทุกปีของกันนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของทุนประกัน
ทุนประกัน
ทุนประกันนี่ก็สำคัญหลายๆคนอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วว่าทุนประกันสูงราคาก็จะสูงตาม
อ่า
ทุนประกันต่ำราคาก็จะต่ำตามเพราะมันคือวงเงินที่บริษัทประกันน่ะจะมารับผิดชอบรถเรา
อ๋อ อืม ที่ว่าจะซ่อมไม่เกินทุนประกันเท่านี้
ใช่
เหมือนคล้ายๆพวกประกัน2บวก3บวกอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่คือถ้า2บวก3บวกทุนประกันเนี่ยมันให้อยู่ 100,000 200,000 300,000 เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันจะถูกกว่าชั้น1ด้วย
อ่ะ อ่า
2บวกเนี่ยมันลดทุนประกันและลดความคุ้มครอง
อ๋อมันก็เลยถูกลงเพราะว่าทุนประกันนี่คือคีย์หลักอ่ะมีทุนประกันอีกแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
ใช่ครับ กลุ่มรถยนต์นี่ก็จะมีกลุ่มรถยนต์ที่เป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่น
อ่ะ
รถจีน
ทำไมกลุ่มรถมันต้องมีผลกับเบี้ย
อาจจะเป็นเรื่องของค่าซ่อมค่าอะไหล่
โอ้
ที่ไม่เท่ากันเขามีการแบ่งไว้อยู่แล้วครับ
เออเออเออ นอกเหนือจากนี้มี
นอกเหนือจากนี้ก็จะมีความคุ้มครองอื่นๆกับส่วนลดและ
อ่ะ
ความคุ้มครองอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของคุ้มครองร่างกายทรัพย์สินหรือว่าชีวิตถ้าเราต้องรักษาพยาบาลประกันจ่ายให้เท่าไหร่จ่ายให้เยอะก็จะมีเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมาจ่ายให้น้อยก็เบี้ยอีกชุดหนึ่งหรือว่าเป็นเรื่องของถ้าเป็น
อืม อ่า
EV ก็จะมีเครื่องชาร์จส่วนบุคคลก็จะถูกเอามาคำนวณในนี้ด้วยนะ
โอ้โห
มีเรื่องของแบตเตอรี่ replacement ที่เราถ้าเราซื้อเพิ่ม ก็จะถูกเอามาคำนวณอีกทีหนึ่ง
โอ้โหส่วนลดด้วย
ส่วนลดด้วยใช่ใช่
อันนี้ก็คือเอามารวมอยู่ในตารางที่เขามาใช้ในการคิดเบี้ยประกันเพราะมันคือหลักสถิติเนาะก็ต้องเอาปัจจัยทุกอย่างมาให้มันครอบคลุมเพื่อจะได้ออกมาเป็นตัวเลขที่คิดว่ามันน่าจะครอบคลุมการใช้งานรถ
ใช่
EV ทั้งหมด
ใช่ครับ
แต่มันก็ดูยากอะ <laughs> ดูยาก
ใช่ใช่
เอาแบบง่ายๆดีกว่าแบบว่าเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยตัวเลขเนี่ยถ้าคนที่ใช้รถเนี่ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าใช้เป็น
อ่า อืม อืม
EV แบบใหม่เนี่ยมันจะถูกลงหรือแพงขึ้นกันแน่
คร่าวๆเลยเนาะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคร่าวๆมากๆเพราะว่ามันเป็นการคิดแบบง่ายๆให้เราเห็นภาพกันเบี้ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะแบบขนาดนี้เป๊ะออกมาขนาดนี้อาจจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ
แต่ก็เป็น guideline ได้
เป็น guideline ได้ว่าประมาณนี้แหละ
จากตารางถ้าปี 2023 นี่คือประกันปีที่แล้วที่มันยังเป็นแบบเดิมแบบเก่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นปีนี้ 2024 ที่คือเป็นแบบใหม่
ครับ
นะครับโอ้ Atto 22,500 นะครับเพราะปีนี้เป็น 27,000 Tesla 55,000 ปีที่แล้วปีนี้ 55,000 เท่าเดิม Good Cat 25,000 Good Cat เท่าเดิม NETA V จาก 16,000 เป็น 19,000 MG4 25,000 เท่าเดิมทำไมมันปรับเบี้ยเพิ่มขึ้น
ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของสถิติแล้วก็ค่าซ่อมคือปีที่แล้วเนี่ยรถไฟฟ้าบูมมากเนาะ
ครับ
แต่สิ่งที่บริษัทประกันยังไม่มีคือเรื่องของสถิติแต่พอมาปีนี้เนี่ยเขาเก็บข้อมูลมาตลอดปีที่แล้วแล้วเขาอาจจะเห็นข้อมูลอะไรบางอย่าง
ก็คือเลยมาปรับให้เหมาะสม
ใช่ครับ
เพื่อเห็นภาพเอารถพี่เลยละกัน
สมมุติว่าเป็น Tesla Model Y
ครับ
อันนี้เบี้ยเฉลี่ยเลยนะอยู่ประมาณ 50,000 55,000 อะไรเงี้ยเนาะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
55,000
เนี่ยผมก็เลยคำนวณมาให้ดูว่าปีที่2 3 4 5จะเป็นยังไง
เอาปีที่2นะฮะที่เรากำลังจะต่อเนี่ยที่พี่กำลังจะต่อเนี่ย
ปีที่2เนี่ยคือถ้าเราไม่มีชนเลยหรือมีชนแต่เป็นฝ่ายถูก
อืม อืม
เราจะได้ส่วนลดพฤติกรรมการขับขี่อยู่ที่ 10% และส่วนลดประวัติดีจะได้อยู่
อืม
20% เลย
20%
ใช่10กับ20เลยในปีที่2สมมติปีที่2เราคำนวณกัน 55,000 มาลบ 10% ก่อนก็จะเหลือ 49,500 แล้วไปลดอีก
ครับ
20% จะเหลือ 39,600 นะครับทีนี้สมมุติว่าพี่เวลต้องซื้อไอ้ความคุ้มครองแบตเตอรี่เพิ่มไม่อยากจ่ายเพิ่มถ้าเกิดเปลี่ยนแบตก็อีกประมาณสัก150
อ่า อ่า อ่า
บาทอันนี้เฉลี่ยให้เนาะนะครับเบี้ยที่ต้องจ่ายในปีที่2ก็จะอยู่ประมาณ
อ่า
39,750 บาท
จาก 55,000
จาก 55,000 ใช่ครับนี่แค่ปีที่2
อ่ะ นะปีที่2นะครับก็คือปีต่อไปที่พี่กำลังจะต่อได้เลย
ใช่ครับ
โอเคเอาปีสุดท้ายสมมติพี่ขับดีมากไม่เคยผิดไม่เคย
ไม่เคยผิดเลย
ขับรถไม่ดี
โอเค
ปีที่5จะเป็นยังไงบ้างฮะ
ส่วนลดเนี่ยมันจะไปสุดสูงสุดเลยที่ปีที่5เนาะก็คือ 40% แล้วก็ 40% อีกรอบหนึ่งอย่างเช่นเบี้ย
ครับ
55,000 เอาไปลดพฤติกรรมการขับขี่จะเหลืออยู่ที่ 33,000 บาทคือ 40% แรกนะครับ
อ่า ครับ
40% ที่2ก็คือส่วนลดประวัติดี
อืม
นะครับก็จะลดเหลือ 19,800 บาท
อ่า
ทีนี้อย่าลืมว่าในปีที่5ปีที่4ปีที่5เนี่ยเราต้องซื้อความคุ้มครองแบตเพิ่มด้วย
ก็คือจ่ายส่วนต่างปีละ 10%
อยู่ประมาณสัก 600 บาทกลมๆนะครับ
อ่า อ่า
เท่ากับว่าเบี้ยสุดท้ายที่ต้องจ่ายในปีที่5เนี่ย
อ่า
อยู่ราวๆ 20,000 กับอีก400 บาท
20,000 กับ 400 บาทถ้าเป็น best case
ถ้าเป็น best case เลย
แล้วถ้าเกิดพี่ขับมาปีที่4เนี่ยแบบไปชนปีที่5
ชนเป็นฝ่ายผิดด้วยใช่ไหม
เป็นฝ่ายผิดด้วย
ส่วนลดพฤติกรรมการขับขี่จะหายไปเลย
หายไปเลย40หายไปเลย
คือจาก40จะเหลือ
0
0ต้องไปเก็บสะสมใหม่
แล้วส่วนลด
แต่ส่วนลดประวัติดีจะขึ้นอยู่กับว่าชนแรงหรือชนเบา
อ่า
ถ้าชนแบบโหยับแรงๆมากเขาจะลด2ขั้นเลยสมมติเราได้อยู่ที่
40
40% จะลดขั้นหนึ่งก็จะเป็น
30
30% แต่ถ้าลด2ขั้นก็จะเหลืออยู่ 20%
โอ้ก็คือลดทีละดาวทีละขั้นแต่ถ้าเกิดไอ้พฤติกรรมนี่คือลดศูนย์เลย
ใช่ส่วนลด ศูนย์เลยไปสะสมใหม่ตั้งแต่แรกเพราะว่าเป็นการส่งเสริมให้คนอยากจะขับรถให้ดี
นี่
ไม่อยากชน
นี่แหละฮะนี่คือประกัน EV รูปแบบใหม่ที่จูงใจ ให้คนเนี่ยหันมาขับรถที่ดีขึ้นเพื่อได้จ่ายเบี้ยได้ถูกลงก็สรุปนะครับสำหรับวันนี้ที่เราชวนมาคุยนะเรื่องของเบี้ยประกัน EV แบบใหม่กับแบบเดิมอาจจะแพงขึ้นในปีแรกๆแต่ปีที่2ปีที่3ถ้าคุณขับรถดีเรามีช่องทางส่วนลดให้นะครับแล้วก็เรื่องของโครงสร้างราคาแบตที่เราถกเถียงกันมาตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหมแต่มันดูเป็นโครงสร้างมากขึ้นมันมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับก็เรื่องของโครงสร้างราคาแบตเรื่องของการ register ผู้ขับขี่อันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาข้อที่2ข้อที่3ก็คือมีการเก็บประวัติผู้ขับขี่ข้อที่4การเก็บประวัติตัวรถนะครับว่าขับดีไม่ดีและสุดท้ายนะครับไม่ครอบคลุมนะครับถ้าเกิดมีการแฮ็กข้อมูลหรือมันมีการโจมตีทางไซเบอร์นะครับหรือมีการดัดแปลงแต่ข้อดีคือที่เพิ่มมาจากข้อ5พูดง่ายๆถ้ารถมีปัญหาและตัวรถผิดจริงประกันจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการไปเคลมกับผู้ผลิตให้ซึ่งถือว่านี่โครงสร้างประกันอันใหม่ทำได้ครอบคลุมกว่าเดิมขอขอบคุณข้อมูลและสาระความรู้ดีๆจากสมาคมประกันวินาศภัยไทยสามารถติดตามดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page สมาคมประกันวินาศภัยไทยได้เลย ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทางน้องเติ้ลจากไพซ่ามันนี่ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับกันซึ่งบอกโหยากมากกว่าจะเข้าใจนะเนี่ยขอบคุณทางน้องเติ้ลมากนะคร
ครับ ครับขอบัคุณครับ
บ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ที่เราพามาดูนะฮะตัวโครงสร้างประกัน EV ซึ่งเขาบังคับใช้แล้วคิดว่าคุ้มไม่คุ้มอย่างไรสามารถแสดงความเห็นตามด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์นะจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ